ဒီမှာလဲသုံးမင်းဟိုးမှာနည်းနည်းတော့မဟုတ်ဘူးကား
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ หลังจากนะครับ ภาพเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจ ต่อ พี่น้อง ทุกท่านนะครับ ที่รับอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด รู้สึกว่า ยี่สิบแปด นะครับ เวลาบ่ายบ่ายโมงยี่สิบนาที ครับ ก็มีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ ประเทศเมียนมานะครับ เดี๋ยวไปดูครับจุดศูนย์กลางเป็นยังไงครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ဒီမှာလဲ
นี่ครับ
သုံးမင်း
เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ
ဟိုးမှာ နည်းနည်း တော့မဟုတ်ဘူးကားတွေရော
ของประเทศพม่านะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ที่จุดศูนย์กลางครับ ที่เขาถ่ายถ่ายทำมานะครับเขาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับ
ဒီမှာကြည့်အောင်ကြည့်အောင်
ดูแล้วน่ากลัวมากเลยนะครับ ผมเกิดมาครั้งแรกก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับพี่น้อง นะครับ โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วแรงสั่นสะเทือนนะครับ ทำให้ตึกสตงงบหนึ่งพันสองร้อยกว่าล้านนะครับ
ဟိုရေတွေကို ထွက် လို့ရေတွေကို ထွက်လို့ကြည့်အောင်
ก็พังลงมานะครับ ก็ทำให้ ได้รับ ยังไงอะมีการสูญเสียนะพี่น้องนะครับ ก็ ก็ตรงนี้ก็ไม่อยากจะ อธิบายนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นภัยเป็นเป็นภัยธรรมชาตินะครับอุทกภัย โอ้พี่น้องเอ๋ยอือหือนะ ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะพี่น้องเห็นแต่ในข่าวครับพี่น้องนะครับ โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
ဟိုမှာ ကားကြီး
นี่คือจุดศูนย์กลางนะครับ ประเทศเมียนมานะครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวครับพี่น้อง
နား တော့
โอ้โห
ကား တစ်စီး
แปลบอกเลยพี่น้องเด้อโอเคครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับหลังจากนะครับ
ครับสวัสดี
ก็ มีการสั่นสะเทือนจาก หลายๆสถานที่ของประเทศเมียนมานะครับ อันนี้คืออยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับ นี่คือ ในประเทศเมียนมานะครับ ก็ไม่รู้ตรงไหนเหมือนกันนะครับ ก็ โอ้ถล่มลงมาเหมือนกันนะครับ แต่เป็นอาคารไม่ใหญ่นะครับ เป็นอาคารไม่ใหญ่ไม่สูงประเทศไทย นะครับ แต่เป็นประเทศที่เป็นเป็นเป็นตึกอาคารที่ไม่สูง นะครับ แต่มีการเหตุการณ์ถล่มที่โอ้โหพี่น้อง ดูเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ที่อยู่นี่อยู่ที่ประเทศพม่านะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ พี่น้องนี่ดูซะ โอ้โหนี่นี่นี่นะโครงสร้าง ไม่สูงมากนะครับ นี่แต่ว่าความสั่นสะเทือนของ ของแผ่นดินไหวเนี่ยพี่น้องมันมันอยู่คือมันอยู่ใกล้นะอยู่ในประเทศพม่านะครับ เพราะฉะนั้นการพังทลายคือการถล่มทลายนี่ มันไม่เกี่ยวว่าสูงหรือหรือต่ำนะครับ มันก็คือมีโอกาสได้หมดเลย ถ้าโครงสร้าง ไม่แข็งแรงหรือว่าลักษณะว่าฐานราก แต่ความสั่นสะเทือนอันที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือต้องสั่นถ้าเรามองไม่ได้มองว่ามันอาจจะ แรงมากกว่าคือว่ามันใกล้นะครับ เป็นสถานที่ใกล้มากนะพี่น้องโอ้ย นะครับ เรียบร้อยนะพี่น้องนะครับ ก็ผมก็เป็น นะครับ เป็นนักเดาครับไม่ใช่นักข่าวนะครับ ก็คุยไม่เป็นก็ดูสถานการณ์นะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้เองโอเคนะครับสวัสดีครับ